สอนก่อนนี่
นี่จะแม่น
ผู้มาสอนพร้อมครอบครัวห้าแสนกีบทานนางสุด
บ่อนแต่งอยู่ครัวกินเนาะทุกคน เนาะ หลังจากที่
ภาษีเนาะพร้อมครอบครัวพร้อมลูกหลาน
แห่เรียบร้อยเนาะ แล้วจะมีการ
ห้าแสนกีบ
กินข้าวสามัคคีเนาะทุกคนมีการกินข้าวสามัคคีเด้
ทาน ก้ม
เนาะ
ผู้เวียงไทยยันขาพร้อมครอบครัวห้าแสนกีบ
นี่ นี่จะเป็นแกง โอ้ หอมไหวทุกคนเนาะ
ทานสอนพันดวงสักเหลา
หอมไหวคักเลยเนาะ
พร้อมครอบครัวห้าแสนกีบ
นี่ แถวนี้จะมีการกินข้าวสามัคคีได้หลังจากนี้นี่
และก็ทานคำปันแก้วมณีพร้อมครอบครัวห้าแสนกีบทานนางไทยดอนไส้นาถาพร้อมครอบครัวห้าแสนกีบทาน
แกงหมูนี่ นี่จะเป็น
บาเพชร
บรรดา ครอบครัวมันเลย
มาผาวงมหาวงเนาะเออทานทานมาเพชรมหาวงพร้อมครอบครัว
นี่ต้องการแต่งอยู่ครัวกินเนาะ บรรยากาศภายในบ้านทุกคน
ห้าแสนกีบทานพันโทเวียงสวรรค์สีสมพร เนาะอยู่เวียงจันทน์เนาะกองผาป่าอ่ามีหนึ่งกองแล้วก็ห้าแสนกีบเงินห้าแสนกีบเนาะแล้วก็ทานใจ
เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะย่างเลาะกลางบ้านก่อนทุกคนเนาะ
เงิน ทานใจเงินอุปไซบ่แม่นบ่ทานใจเงินอุปไซนี่มีของอัฐบริขารหนึ่งกอง
เบิ่งบรรยากาศภายในบ้านก่อน ภายในบ้านจะเป็นจังไดเนาะโอ้บรรดางัวควายเลยทุกคน
ห้าแสนกีบพอเป็นเงินห้าแสนกีบต่อยอดเนาะ
งัวควายนี่
เออห้าแสนกีบสาธุและก็ทานบุญธรรม
ยามนี้ก็จะปล่อยไปตามกลางบ้านเลยทุกคน กกพร้าว
มาผาวงพร้อมครอบครัวหนึ่งกองห้าแสนกีบทานเกียงผ้าไส้ยถาพร้อมครอบครัว
เบิ่งกกพร้าว บ้านบางหังเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ทุกคนเนาะ
ห้าแสนกีบ
มาเบิ่งกกพร้าวทุกคน อืม
อานิกา
เดี๋ยวสิย่างไป
สำหรับ
ทางนั้น
ทาน
หลังจากเลาะบ้านแล้วเราสิย่างกลับเลยเนาะ
บรรจงเนาะทานทานบรรจงเนาะเออมาจากประเทศไทยอ่าการนึกล้านกีบเด้อทานทานบรรจงเนาะแม่นบอกคืออยู่บ่ พัดพัดเนาะทานบรรจงมาจากประเทศไทยเนาะ
นี่ นี่มันกก
อ่า
มังหุง
กะเป็นเงินกีบหนึ่งล้านกีบและก็ทานลำแก้วเนาะทานลำแก้ว
ลูกแท้ลูกว่าทุกคน
แสงอ่าแสงทอง หรืออะไร ในเรื่องแสงทองเนาะทานแก้วแสงทองอ่าเป็นหัวหน้า เทคโนโลยีแขวงสะหวันนะเขตกันหนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านกีบแล้วก็ทาน
ย่างเลาะกลางบ้านก่อนทุกคน เบิ่งบรรยากาศภายในบ้าน
นางอินท่า กันหนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านกีบสาธุ แล้วก็ ทานอินไซ มาหาวง ว่าแสนกีบทานนางสอนฟ้า
บ้านบ่ได้กว้างปานใดเลย น่าจะภาคนี้น่าจะ เศร้ากว่าราคาบ่
สามแสนกีบทาน
เนาะตามที่เบิ่ง
ไฟ ตัวทองครอบครัวสามแสนกีบ
พวกเผายังหลาย เนาะ เป็นบ้านดังบ้านเก่าบ้านแก่
ทานคำสวรรค์
เนาะ
พวกนี้เออ
เบิ่งนั้นจะเป็นภู เผาหลายเนาะ ก็จะเฮ็ดสวน กลางบ้านเลยนะสวน นี่เขาเฮ็ดสวน
ทาน รอรอครับ
มีสวน เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่ง อันนี้จะเป็นโรงสีทุกคน สีเฮ็ดห้างบ่เฮ็ด ผู้ใส่ได้โรงสีเนาะตายแล้วกัน แต่เขาเป็นเหล้าเด้ เหล้าแล้วเอาโรงสีไปตั้ง โอ้หมากอิหยังอันนี้ หมากมันเผา นี่สวนผักเขาหมดนี่ สวนผักเขาเจ้า สวนครัว บรรยากาศยามมื้อแลงทุกคน หลังจากมาแต่ แห่กองผ้าป่านำเขาแล้วพาทุกคนเลาะเบิ่งกลางบ้านเนาะทุกคนเนาะ โอ้นี่จะแม่นลูกระเบิดได้ทุกคนนี่ นี่ลูกระเบิด เขาจะไปเฮ็ดเขาจะปลูกกัน หัวข่าใส่ ใช้เป็นประโยชน์ หางระเบิด ลูกโป่ง บรรยากาศทุกคน คักหลาย ร่มเย็นทุกคน อากาศร่มเย็น วัดอยู่เบื้องนั้นวัด โอ้หลายเย็นกงไม้หลาย เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง โอ้ บรรยากาศคักหลายเลยทุกคน เรือนหลังนี้ร่มเย็นดี ครับ นี่จะเป็นคอกไก่เนาะ ลูกไก่ ตามเรือนนี่ก็จะ บ้านนี้ก็จะมีแท็งน้ำเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่าเขาได้ทุน จากแคมป์ช่วยเหลือเนาะทุกคนแต่ละหลังเรือนมีมีมีแท็งน้ำทุกคน เนาะ เอาล่ะทุกคน สำหรับวิดีโอนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนสิได้กลับก่อนกันเนาะ จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคน